Is called the Oasis.
สวัสดีครับครูหนอนนะวันนี้ผมจะมา ถ่ายคลิปไอการใช้เครื่องฉายไร้สาย Wireless Laser Projector เนี่ยให้มันอยู่ในคลิปเดียวกัน เพื่อที่ว่าเพื่อนๆหรือลูกศิษย์ผมเนี่ยจะได้เอาไป ใช้ประกอบการขายเนี่ยให้สะดวกนะฮะเดิมตอนที่ยังไม่มีเครื่องฉายเนี่ยสิ่งที่ผมใช้เนี่ยก็คือมีมือถือเครื่องนี้หนึ่งเครื่องแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ไปซื้อมาเนี่ยคือเขาให้มาอันนี้สองอัน เวลาใช้เนี่ยก็คือเอานี้มาเสียบ เข้าตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ไปเสียบเข้าโปรเจคเตอร์ส่วนสายเนี่ยก็ไปเสียบเข้ากับ ยู เอส บี ของโปรเจคเตอร์นะแต่พอเวลาไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยห้องบรรยายโดยส่วนใหญ่เนี่ยโปรเจคเตอร์เขาจะแขวนไว้ บน บนเพดานนะสายเราไปเสียบไม่ถึงก็เลยต้องไปซื้ออุปกรณ์ตัวนี้เพิ่มเข้าอีกหนึ่งตัว เพื่อที่อันเนี้ยจะได้ไปเสียบกับปลั๊กไฟคือกินไฟจากปลั๊กไฟโดยตรงแล้วทีนี้พอไปฉายไปจริงเนี่ย มันไปเจออุปสรรคอีกก็คือว่าไอหัวของไอไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวผู้ของเครื่องฉายก็เป็นตัวผู้ก็เลยต้องซื้อไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อให้ให้มันแปลงเป็นตัวเมียมันจะได้ไปเสียบกับโปรเจคเตอร์ที่เป็นตัวผู้ได้ นะทีนี้พอไปใช้จริงเนี่ยก็เจอปัญหาอีกเพราะว่าบางที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยเป็น เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ต้องไปซื้ออีกตัวเป็นตัวแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เป็น วี จี เอ ทีนี้พอใช้แล้วเนี่ยมันยุ่งยากมากๆมันยุ่งยากขนาดไหนก็คือว่าบางครั้งเนี่ยมันฉายไม่ขึ้นเลยผมก็เลยคิดว่าเออ มันต้องเลิกแล้วไอ้พวกนี้ เดี๋ยวไปหาเครื่องฉายมา ซึ่งเดี๋ยวไอ้คลิป ที่จะเกี่ยวกับเครื่องฉายไร้สายเนี่ยนะฮะ Wireless Laser Projector เนี่ยผมจะถ่ายจากมุมกล้องอีกมุมหนึ่งคือจะไม่เห็นหน้าผมแล้วจะเห็นแต่อุปกรณ์กับภาพที่มันขึ้นอยู่บนจอ พอได้เครื่องฉายไร้สายตัวนี้มา Wireless Laser Projector ผมไปซื้อมือถือใหม่ คือมือถือเนี่ยมันจะต้องส่งสัญญาณ cast ไปที่เครื่องฉายได้นะฮะ ก็มาเนี่ยดูเท่เลย PowerPoint ไล่กันตรงเนี้ย แต่ทีนี้เนี่ยพอใช้จริงแล้วเนี่ยมันมีปัญหาคือว่าสัญญาณตรงไหนที่สัญญาณ Wi-Fi ไม่ดีเนี่ยมันไปช้าแล้วมันมีภาพวูบวาบวูบวาบอยู่บนหน้าจอ สังเกตไหมฮะ เนี่ยกว่ามันจะไปเนี่ยมันเสียเวลามาก แล้วก็วูบวาบวูบวาบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนแล้วผมไม่ใช้มือถือ ผมซื้ออุปกรณ์ชิ้นอื่นมาใช้แทน แต่ก่อนจะไปถึงอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะผมจะให้ดูอีกอย่างก่อนนะฮะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราก็ใช้คีย์บอร์ดกันนะผมจะกดให้ดูเนี่ยใช้คีย์บอร์ดเนี่ยซึ่งพอใช้เนี่ยเวลาใช้จริงเนี่ยนะฮะคีย์บอร์ดมันจะแปลกลายเป็นเมาส์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เมาส์ก็ได้ใช้คีย์บอร์ดเนี่ยแต่ลองดูเวลาที่เราจะค้นหาอะไรแต่ละทีเนี่ยนะฮะมันลำบากมากเนี่ยแล้วมันต้องเลื่อนคีย์บอร์ดเนี่ยก็จินตนาการเอาทีนี้อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมซื้อต่อมาเนี่ยก็คือเมาส์บลูทูธนะฮะก็มาเนี่ยมันจะง่ายก็มาไว้เออสมมติว่าดูหนังเนี่ยเขาบอกว่าเออซีรีส์เรื่องนี้ดีก็กดดูปลายจวักเอามาจิ้มเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สองที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยแล้วอยู่ใน solution แรกเนี่ยก็คือเมาส์บลูทูธทีนี้ไอตอนไปไปสอนหนังสือเนี่ยไม่ใช้มือถือแล้วเพราะมาสังเกตดูเนี่ยว่ามันมีเอ่อ ยู เอส บี ผมก็เลยใช้วิธี copy ไฟล์เนี่ยใส่ ยู เอส บี drive มานะฮะแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปแล้วก็แอปพลิเคชันพวกนี้เอ่อเดี๋ยวถ้าใครซื้อเนี่ยเราทางบริษัทเราลงไปให้นะฮะก็เปลี่ยนมาใช้อย่างเงี้ยสะดวกกว่าแต่ว่าวิธีนี้มันมีข้อเสียเหมือนกันเล็กน้อยก็คือว่าเนื่องจากไอ้ตัวที่เราซื้อมาเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยซอฟต์แวร์ที่เห็นเนี่ยนะฮะมันเป็นซอฟต์แวร์จีนซอฟต์แวร์จีนมันก็เลยเอ่อบางครั้งมันอ่านภาษาไทยมันอาจจะมีปัญหาบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่สำคัญ นะแล้วอุปกรณ์ตัวต่อมาที่ผมซื้อเนี่ยก็คือถ้าสังเกตนะพื้นหลังของเราเนี่ยที่เราถ่ายไว้เนี่ยมันเป็นกระจกมันเลยฉายไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ตัวที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นจอสามสิบนิ้วแบบพับได้อันนี้ก็คือว่า solution ที่หนึ่ง wireless projector projection solution อันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สี่ชิ้นก็คือมีตัวเครื่องนะฮะ เออเมาส์บลูทูธโทษที ยู เอส บี drive แล้วก็จอสามสิบนิ้วพับได้ ทีนี้ผมเนี่ยนอกจากชอบดูหนังแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือผมชอบฟังเพลง นะทีนี้ลำโพงที่ให้มากับตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยถามว่ามันฟังได้ไหมมันพอได้แต่ว่ามันเสียงเนี่ยเวลาที่มันออกเนี่ยเนื่องจากลำโพงทั้งทั้งคู่เนี่ยเป็นสเตอริโอก็จริงมันอยู่ในตัวเครื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมิติของเสียงเนี่ยมันไม่ชัดเจนผมก็เลยซื้อลำโพงมาลองอยู่นานนะฮะกว่าจะหาลำโพงที่มันเหมาะสมเนี่ยซึ่งก็คือที่ได้มาเนี่ยก็คือหัวเว่ยสเตอริโอคู่นี้มันจับคู่กันเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะฮะทีนี้เมาส์เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนแล้วจากเดิมที่เราแถมเป็นเมาส์บลูทูธเนี่ยต้องเปลี่ยนมาเป็นเมาส์ ยู เอส บี ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย solution เนี่ย จะมีตัวเครื่องฉายเมาส์ ยู เอส บี เอ่อจอพับได้สามสิบนิ้วแล้วก็ลำโพงหัวเว่ยสเตอริโอ ลองฟังเพลงของทอมมี่เอ็มมานูเอลสักนิดหนึ่ง
<laughs> No, just take one really. Yeah. Okay, so uh, so something like.
เรามี solution ทั้งหมดเนี่ยสาม solution นะ solution ที่สามเครื่องฉายไร้สาย จอขนาดหนึ่งร้อยนิ้วแบบมีรีโมทคอนโทรลคือไม่ได้ว่าใช้วิธีดึงลงมาตรงๆแต่ว่าในรูปที่เดี๋ยวจะเห็นในคลิปนี้นะฮะมันเป็นจอเดิมที่เรามีอยู่คือจอแปดสิบนิ้ว นะ solution ทั้งสาม solution เนี่ยเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้แล้วค้างไว้ที่ท้ายคลิปเพื่อนๆก็เลือกขายเอาตามความถนัดทั้งสาม solution ในราคาเท่ากัน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทผู้ขายเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นแต่ละ solution เนี่ยคือชุดละ สามพัน บาทใครสนใจก็ติดต่อมาทางไลน์ส่วนตัวของครูหนอนสวัสดีครับ